สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือรายการPuankookitBBLของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับ รถยนต์ตัวนี้ก็เป็นยานพาหนะที่สำคัญทีเดียวสำหรับชีวิต ของคนเมืองหลวงนี้นะครับต้องใช้รถยนต์ตลอดเวลาแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญของรถยนต์ก็มีพวกล้อรถยนต์เบรก เครื่องยนต์แม้แต่พวงมาลัยใช่ไหมครับก็ทำให้รถยนต์ของคุณเคลื่อนที่ไปได้คุณเคยนึกถึงแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณไหมครับวันนี้รายการของเราจะเสนอเรื่องราวของการดูแลรักษาแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณให้มีอายุยืนยาวครับ
ปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนั้นทำให้หงุดหงิดมากใช่ไหมคะ สาเหตุนั้นก็อาจมาจากแบตเตอรี่มีไฟเก็บอยู่ไม่พอค่ะ แบตเตอรี่นั้นเป็นแหล่งกักเก็บไฟเพื่อใช้ในระบบไฟต่างๆในรถนะคะ อย่างเช่นสตาร์ทรถ แบตเตอรี่ก็จะจ่ายไฟให้กับมอเตอร์สตาร์ทเพื่อไปหมุนเครื่องยนต์ให้ติดขึ้นมา หรืออย่างตอนจอดรถนะคะ และเปิดวิทยุฟัง ไฟที่ใช้ก็มาจากแบตเตอรี่ค่ะ แต่ในเวลาเดียวกันนะคะขณะที่รถติดเครื่องอยู่ ไฟที่ใช้จะไม่ได้มาจากแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่าจะมาจากไดชาร์จ ซึ่งเป็นตัวปั่นไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในรถ แล้วยังจ่ายไฟเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แทนไฟที่ถูกดึงมาใช้ก่อนเครื่องยนต์ทำงานนะคะ และถ้าไฟถูกดึงมาใช้มากๆนะคะ อย่างเช่น ขณะจอดรถอยู่ เปิดเครื่องเสียงในรถมากเกินไป โดยเฉพาะเครื่องเสียงที่มี power amp กินไฟมากๆ หรือเปิดไฟหน้ารถทิ้งเอาไว้ สาเหตุเหล่านี้นะคะทำให้แบตเตอรี่มีไฟเก็บอยู่ไม่พอจ่ายให้กับมอเตอร์สตาร์ทนะคะ เพื่อที่จะไปหมุนติดเครื่องยนต์ได้ ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะคะ สาเหตุนี้มีวิธีแก้ไม่ยากค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็คือเข็นให้รถติด หรือว่าจะใช้วิธีที่สองนะคะ พ่วงแบตเตอรี่จากรถอีกคันหนึ่งมาที่แบตเตอรี่ของเราเพื่อชาร์จไฟค่ะ
เรื่องราวของการบำรุงดูแลรักษาแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณยังไม่จบนะครับพรุ่งนี้มีต่ออีกครับอย่าพลาดทีเดียวแล้วพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ